พบกับหนีเว่น
我答。
รายการถามมาเราตอบอาจารย์บีและอาจารย์สู้คณะศิลปศาสตร์สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์
สวัสดีค่ะทุกคน
大家好，
พบกับพวกเราได้ในรายการ 你问我答ถามมาเราตอบ
你问我答。
ครั้งที่แล้วนะคะ เราคุยกันเรื่องของประวัติการศึกษาในเรซูเม่เนาะ
ใช่ครับ
ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ อย่าลืมไปดูคลิปที่แล้วก่อนนะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างค่ะ
งั้นคราวนี้เรามาคุยเรื่องประวัติการทำงานดีไหมครับ
ก็ดีเหมือนกันค่ะ
ก่อนอื่นเลยเราต้องเขียนว่าเราทำงานที่นั่นตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ เช่นเราทำงานตั้งแต่ปีพศ2555ถึงพศ2562เราจะเขียนว่า2012到2019
ก็อย่าลืมเปลี่ยนปีเป็นคศนะคะ
ใช่ครับ แล้วถ้าเราทำงานอยู่ถึงปัจจุบันเราจะเขียนว่า2012到现在
หรือจะเขียนว่า2012至今ก็ได้ค่ะ
จากนั้นถ้าเราอยากบอกว่าเราเป็นพนักงานฝ่ายการตลาดของบริษัทถามมาเราตอบเราจะเขียนว่า担任你问我答公司市场部职员
มาดูทีละคำนะคะคำว่า担任ก็คือเรารับผิดชอบในตำแหน่งใด ตามด้วยชื่อบริษัทกงซือแล้วก็ตามด้วยชื่อแผนกปู้เหมินแต่ถ้าเราเป็นพนักงานพาร์ทไทม์นะคะให้เราใช้คำว่าเจี้ยนจื้อจือหยวนแต่ถ้าเราเป็นนักศึกษาฝึกงานให้เราใช้คำว่า实习生แทนคำว่าจือหยวนค่ะ
ไหนลองแต่งประโยคสักประโยคดีไหมครับ
อ่ะโอเคดีเหมือนกันเดี๋ยวทุกคนมาลองพร้อมกันนะคะสมมุติว่าเราจะบอกว่าเป็นล่ามฝ่ายนำเข้าสินค้าบริษัทถามมาเราตอบจะแต่งว่าอะไรคะ
เป็นไงบ้างครับถ่ายไหมครับงั้นสูเฉลยนะครับ担任你问我答公司进口部翻译担任你问我答公司进口部翻译
แต่งกันถูกหรือเปล่าเอ่ย
ถูกไหมครับ
<laughs> โอเคงั้นเรามาดูอีกสักประโยคดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
ถ้าอยากจะบอกว่าเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารถามมาเราตอบเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารถามมาเราตอบจะแต่งว่าอะไรคะ
ถ่ายไหมครับงั้นสูเฉลยนะครับ担任你问我答餐厅兼职服务员担任你问我答餐厅兼职服务员
ก็คือถ้าไม่มีปู้เหมือนไม่มีแผนกก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ
ใช่ครับถ้าเป็นนักศึกษาฝึกงานก็ใช้คำว่า实习生担任你问我答餐厅实习生
โอเคค่ะก็อย่าลืมเอาไปประยุกต์ใช้กันนะคะ
ครับแต่อะไรมาบ้างครับพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้พวกเราดูได้เลยนะครับ
แล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ 你问我答ถามมาเราตอบได้ทุกวันจันทร์สัปดาห์ที่
你问我答
1 ของเดือน
และรายการ 不问也答
不问也答
ไม่ถามอยากตอบได้ทุกวันจันทร์ที่ 3 ของเดือนนะครับ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ
下期见，拜拜。
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดสาระดีๆจากคณะเรานะครับ